พี่บ้าวพาไปแล่ในเรื่องของปาล์มกันมั้งเห็นว่าพอแพงก็มีปัญหาแล้วเนาะ
ครับป้ามเพลงนะครับตอนนี้ก็มีปัญหาที่การดิดนะครับนะโจรขโมยป้ามกันมากในพื้นที่การดิดทางผู้กำกับนะครับก็ได้แนวทางในการป้องกันปราบปรามกลุ่มโจรลักปาล์มนะครับโดยพันตำรวจเอกปิยพงศ์บุญแก้วผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรกาญจนดิษฐ์เรือผู้กับบ้าวของเรานี่นะครับน้องยอม
อืม ค่ะ
ได้เชิญนายพิทักษ์โพธิรัตน์รักษาการนายอำเภอกาญดิษฐ์พันตำรวจเอกไพศาลสังเทพรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีคณะกรรมการตำรวจนะครับหรือกกตรนั่นแหละและผู้ประกอบการลานรับซื้อปาล์มน้ำมันในพื้นที่กาญจนดิษฐ์นะครับรวมหารือแนวทางป้องกันการลักปาล์มน้ำมันในพื้นที่หลังจากเกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันเข้าแจ้งความร้องทุกข์กันเอ้ยบอกไม่ไหวแล้วนายเออช่วยทีตานี่ลักล้าวทิ้งไล่ตรงไล่นะครับมาเป็นซาเล้งมาเป็นรถยนต์ก็มีออกจากสวนไล่รายสร้างความเดือดร้อนแก่ชาวสวนเนื่องจากผันเพื่อตอนนี้ปาล์มแพงกันน้องยอม
อืม ค่ะ ค่ะ
ต่อเช้าเทงได้สักสามสี่หมื่นที่วะพอมาพอว่าเช้าไปเลยเลยอะ
อ่า ถูกหลักแล้ว
เพื่อนเทงแล้วเพื่อนเทงง่ายแล้วนะครับ
ค่ะ
อ่าพอปั๊มมันราคาเพลงนี้เขาบอกสามหลายพันก็มีนะครับ
อืม
พันตำรวจเอกปิยพงษ์เกกโบปนากันหลักปาล์มน้ำมันนะครับเกด้วยวิธีตัดช่องทางจำหน่ายครับโดยการขอความร่วมมือผู้ประกอบการลานรับซื้อปาล์มน้ำมันมารวมทำข้อตกลงให้ความร่วมมือกับตำรวจซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีมีการลงนามข้อตกลงว่าด้วยกรณีผู้ค่ายปาล์มน้ำมันครับที่มีน้ำหนักไม่เกินสามร้อยโลฟังให้ดีนะ
อืม
อ่าลานที่ต่างๆนะครับนี่ขอร้องกันเลยทีเดียว ถ้าเห็นว่าคนมาค่ายเนี่ยไม่เกินสามร้อยโล
อืม
แน่นอนนี่เอามาเตะในไม่เกินสามร้อยโลมีคิดอุ้ยนะ
คิดหุยนี่นะ อ่า
ก็ขอความร่วมมือให้บันทึกท่ามในที่ว่าชื่ออะไรอ่าและข้อถ่ายรูปไปกันอ่าเป็นข้อมูลนะนะครับแต่กรณีที่มาค่ายเกินกว่าสามร้อยโลหากสงสัยเลยเลยว่าเออนี่ไม่น่าจะเป็นเต่าเก้ท้วนป้าม
อืม <laughs>
แหล่แล้วร่องแร่งไม่น่าทำท้วน
อ่า
ก็ให้ทบตามชื่อเหมือนกันแล้วเลยครับน้องยอม
ค่ะ
อ่าแล้วก็ข้อเลยว่ามีกรรมสิทธิ์ในปั๊มน้ำมันหรือไม่นะครับบันชื่อเลบันทึกชื่อผู้ค่ายใต้ภาพไว้เหมือนกัน
อืม
ก่อนนี้เป็นแรงงานต่างด้าวนะครับหดรับซื้อเลยเว้นแต่ว่านายจ้างมากันหรือว่าโทรไปถามนายจ้างรู้จักกันเลยว่าเอ๊ะต่างด้าวคนนี้อยู่นายจ้างคนนี้นะครับจึงงานซื้อนะครับนะให้รวมมือสอดส่องดูแลเพื่อผลประโยชน์ทางราชการครับ
อืม อืม ทางด้านของนายพิทักษ์โพธิรัตน์ค่ะรักษาราชการแทนในอำเภอการดิษก็บอกค่ะว่าในส่วนของฝ่ายปกครองก็จะมีการประสานกำนันผู้ใหญ่บ้านไปสำรวจลานรับซื้อปาล์มน้ำมันค่ะแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ให้ลานรับซื้อปาล์มน้ำมันให้ความร่วมมือกับตำรวจกันในขณะที่พันตำรวจเอกไพศาลสร้างเทพค่ะรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านก็บอกว่าที่นำแนวทางของสถานีตำรวจภูธรการดิษขยายพื้นที่ในระดับจังหวัดค่ะเพื่อเป็นการแก้ไขภาพรวม
อืม
ในระดับภูธรกันต่อไปค่ะเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันแล้วค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วในจังหวัดสุราษฎร์เนี่ยก็มีอยู่หลายพื้นที่ แต่พื้นที่ของกาญจนดิษฐ์นะครับได้รับการร้องเรียนจากผู้ประกอบสวนปาล์มว่ามีการลักขโมยกันเยอะนะครับผมก็เลยได้ประสานกับทางท่านผู้กำกับแล้วก็ทางท่านนายอำเภอนะครับในเรื่องให้วางช่วยวางมาตรการในเรื่องของการป้องกัน นะครับและในวันนี้นะครับที่ได้มา พบนะครับว่าทางฝ่ายปกครองและก็อำเภอเนี่ยได้วางมาตรการป้องกันแล้วก็ผลการปฏิบัติเนี่ยออกมาค่อนที่ดีมากเราสามารถจับกลุ่มผู้ที่ลักปาล์มในพื้นที่เนี่ยได้เกือบสิบราย นะครับส่วนในเรื่องมาตรการเนี่ยนะครับจากการที่สอบถามท่านผู้กำกับแล้วก็ท่านรักษาการท่านนายอำเภอเนี่ย ต้องนำเรียนว่าเราวางมาตรการเรื่องของการป้องกันเป็นหลัก นะครับโดยวางแบ่งเป็นสามส่วน นะครับก็คือความร่วมมือระหว่างตำรวจกับฝ่ายปกครอง อันที่สองก็คือความร่วมมือของลานปาล์มที่รับซื้อ อันที่สามก็คือเรื่องเจ้าของสวนปาล์มเองซึ่งทั้งสามฝ่ายเนี่ยเราก็ใช้มาตรการในเรื่องของการป้องกัน
อืมนะครับปัญหาจริงกับน้องยอม
ค่ะ อืม
พอป้ามทุกข์กับปัญหาเรื่องนะพอป้ามเพลงเนี่ยเพื่อนไม่มาช่วยใส่ปุ๋ยเนี่ยมาช่วยตัดเนี่ยมันน่าเข็นนะครับ
อืม มาช่วยแดงเลย
ถ้ามาใจมาช่วยตัดเนี่ยมาช่วยใส่ปุ๋ยมาช่วยตัดหญ้ามั่งก็อย่างพอทนนะ
อ่า
นี่มาถึงก็แต่งเอาแต่งเอานะครับไม่ถามเจ้ากองทวนสักคำเลย
ค่ะ อ่ะแต่มันพืชก็มีมาตรการออกมาแล้ว แต่ว่าถ้าลานป้ามในพื้นที่น่าจะมีความคุ้นเคยว่าเออส่วนนี้ของใครของใคร
อืม ครับ อ่า
นะคะก็ต้องนะแลๆกันในว่างนี้กัน
ครับ เรื่องนี้ท่านวิยวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็ได้ปรึกษาไปยังท่านพลตำรวจตรี ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะ
ค่ะ
ถึงเรื่องนี้นะครับว่าจะทำขยายผลในระดับจังหวัดต่อไปเจ้าลานที่แต่การดิดไม่ได้หรอกเดี๋ยวพอว่าเออไม่ค่ายการดิดค่ายไม่ได้เลยเว้ยเจ้า
อืม ค่ะ ไปค่ายแขกอื่นแล้ว
เอาไปค่ายเวียงชาไปค่ายนาท่านไปค่ายเกียนท่าเหลานะครับ
เออ อืม
อ่านี่เรื่องนี้ก็ต้องร่วมมือกันทางจังหวัดนะครับ
ค่ะ ทีนี้ข้าวนี้ต่อเนื่องจากเรื่องแต่โครเลยหลักนักใช่ไหมต้อง